ด่วนแรงกิ้งโลกไทยร่วงลงอันดับ สิบสี่ ชัชชุอรฟาดทุกคนทำเต็มที่กันแล้วไม่ได้ไปโอลิมปิกรุ่นเราก็ต้องไปรุ่นลูก ด้านโค้ชยะรับหมดโอกาสคว้าตั๋วไปโอลิมปิก สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่สาระดีกีฬาดังอีกครั้งนะครับควันหลงนะฮะหลังไทยพ่ายเกาหลีใต้ชนิดที่แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกแทบช็อกนะครับถนนไปโอลิมปิกก็ห่างไกลไปเรื่อยๆหลังจากไทยพ่ายเกาหลีใต้ สามต่อหนึ่ง ชนิดที่แฟนๆวอลเลย์บอลนะฮะทั่วโลกและเมืองไทยแทบจะไม่อยากจะเชื่อสายตา นักกีฬาของเราสู้เต็มที่แล้วนะครับเราก็ต้องยอมรับว่าเราทำได้แค่นี้ส่วนทางด้านแฟนวอลเลย์บอลนะครับยังมีอารมณ์อยู่นะครับในตอนนี้ยังมีอารมณ์เดือดอยู่นะครับสาเหตุที่เดือดนะครับก็เพราะว่ากีฬาวอลเลย์บอลนะครับถือว่าเป็นกีฬาที่ยอดนิยมนะครับและเป็นกีฬาที่สร้างความสุขให้กับแฟนๆกีฬาในประเทศไทยมากที่สุดหลังจากเกมที่ไทยพ่ายเกาหลี สามต่อหนึ่ง นะครับทางด้านโค้ชยะก็ได้ออกมากล่าวขอโทษแฟนวอลเลย์บอลพี่น้องชาวไทยที่พาทีมพ่ายเกาหลีโดยโค้ชยะนะครับได้กล่าวว่าก่อนอื่นก็ต้องขอโทษพี่น้องชาวไทยที่เราแพ้เขาหนึ่งต่อสามแต่นักกีฬาทำเต็มที่แล้วเราก็เสียตัวเซตไปคนหนึ่งก็คือพรพันธ์ซึ่งต้องเปลี่ยนตัวเปลี่ยนเกมถ้าเรามีสองคนก็มีโอกาสจะเปลี่ยนเกมได้แต่ไม่มีจริงๆเหลือคนเดียวเราก็ต้องใช้ให้มากที่สุดแต่ผลออกมานักกีฬาทำเต็มที่แล้วฝากตามเชียร์สองสัปดาห์ต่อไปเพราะทุกทีมหนักหมดจะกลับไปซ้อมที่กรุงเทพ เราก็ขาดตัวหลักๆไปหลายคนเหมือนกันเพียวชมพู่เราคงไม่ได้เข้าร่วมแข่งโอลิมปิกแล้วเพราะแพ้สี่แมตช์เลยคะแนนคงสู้ทีมอื่นไม่ได้จะรักษาแรงกิ้งเอาไว้อาทิตย์หน้าก็หนักเหมือนกันมีฝรั่งเศสที่พอสู้ได้ก็ฝากเชียร์เราต่อไป เราจะไม่ยอมแพ้ ท่านผู้ชมครับมาถึงทางด้านบุ๋มบิ๋มครับชัชชุอรโมกศรีหัวเสาดาวเด่นวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับโดยทางด้านบุ๋มบิ๋มนะครับพูดถึงเกมที่แพ้เกาหลีใต้ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะแพ้แต่ก็ไม่เคยประมาทเขามันก็ตามสภาพมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ไม่สามารถทำให้ชนะเขาได้เชิญชมเขาด้วยเขาเล่นดีจริงๆไม่มีหวังโอลิมปิกรอบนี้แต่ก็อาจจะมีรอบต่อไปหรือไม่ก็รุ่นลูก มาถึงอันดับโลกในตอนนี้นะครับอันดับหนึ่งตุรกีครับมี สามร้อยแปดสิบจุดเก้าสาม คะแนนอันดับสองบราซิลนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดหกแปด คะแนน อันดับสามโปแลนด์ครับ สามร้อยห้าสิบหกจุดเจ็ดสาม คะแนน อันดับสี่สหรัฐอเมริกานะครับอันดับขยับขึ้นมาหนึ่งอันดับ สามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด คะแนน อันดับห้าอิตาลีนะครับอันดับหล่นลงไปหนึ่งอันดับ สามร้อยสี่สิบสามจุดเจ็ดเก้า คะแนน อันดับหกครับจีนอันดับคงที่ครับ สามร้อยสามสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง คะแนน อันดับเจ็ดครับเซอร์เบีย สามร้อยยี่สิบแปดจุดศูนย์สอง คะแนน อันดับแปดญี่ปุ่นครับ สามร้อยสิบสี่จุดหกหนึ่ง คะแนนอันดับเก้าโดมินิกันครับ สองร้อยเก้าสิบแปดจุดเก้าสี่ คะแนน อันดับสิบแคนาดา สองร้อยเก้าสิบจุดหกหนึ่ง คะแนนอันดับสิบเอ็ดครับเนเธอร์แลนด์ สองร้อยแปดสิบหกจุดหกเจ็ด คะแนน อันดับสิบสองเยอรมัน สองร้อยยี่สิบสามจุดสามแปด คะแนน อันดับสิบสามครับเบลเยียมอันดับพุ่งขึ้นมาหนึ่งอันดับ สองร้อยหนึ่งจุดแปดเจ็ด คะแนน อันดับสิบสี่ไทยเราอันดับลดลงหนึ่งอันดับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ คะแนน อันดับสิบห้าครับฝรั่งเศส หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดแปดศูนย์ คะแนน อันดับสิบหกครับเปอร์โตริโก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหกเจ็ด คะแนน อันดับสิบเจ็ดอาร์เจนตินา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด คะแนน อันดับสิบแปดเช็กเกีย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดห้าเจ็ด คะแนน อันดับสิบเก้ายูเครน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดสองห้า คะแนน อันดับยี่สิบครับเคนยา หนึ่งร้อยหกสิบสอง จุดสี่สอง คะแนน ทางด้านเกาหลีใต้ครับอยู่ลำดับสามสิบเจ็ดของโลกนะครับอันดับขยับขึ้นมาหกอันดับมี หนึ่งร้อยสี่จุดห้าเก้า คะแนน และนี่ก็คือข่าวสารวงการกีฬาครับที่ทีมงานสาระดีกีฬาดังนำมาฝากท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางทีมงานสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ